หลากสไตล์ พี่เจ้าคุณ love love ครับ แล้วก็เจ้าคุณสู้ๆนะคะ จิปาถะสตูดิโอสิงสั่งป่าน่ะดีแล้ว <chuckles> สิงสั่งป่าน่ะดีแล้ว <chuckles> สิงสั่งป่าโอเคโอเคน้องสมนึกคนนี้ <chuckles> จิปาถะสตูดิโอบ้านนาดีจ้านะคะ เจ้าคุณสวัสดีครับ คุณจิปาถะสู้ๆนะคะ พี่ไพบูลย์คนหลังเขา Official ถอดท่า อันหยังจอดถ้ากินต้มปลาโดนแล้วคนนี้หัวเราะกากๆมา มีตัวใหญ่อยู่พี่ปุ๊กใส่มองได้ <chuckles> ได้4ตัว <chuckles> ตกประมาณตัวละ2ตัว2ตัวกิโล1กิโลกว่าๆนะจ๊ะ สิงสั่งป่าโอจังโอจังน้องสมนึกบ่อนุญาตครับเด้อครับเด้อ <laughs> โอ้ก็บ่อาจเอื้อมที่จะเปลี่ยนดอกพี่ <chuckles> ขอโทษจ้าอ่านผิด <chuckles> น้องสมนึกบ่าวอุดรเจ้าของบ้านไม่อยู่ ไปหว่านแหเลยพี่ไพบูลย์ <chuckles> มาเลยไม่อุ้ยพี่โอบ่แพงเด้ เขาเจ้ามาซิดมาหว่านแหมาเนี่ยพี่โอก็บ่แพงเด้ ปลาไหลกระดอมาเลย พี่สาครดีนะที่พี่ถูกยายสาปให้เป็นมดไปแล้ว <laughs> ทำไมอะ ทำไมสาปให้เป็นมดล่ะพี่สาคร <chuckles> จิปาถะสตูดิโอพี่ไพบูลย์สวัสดีค่ะนะคะ แล้วก็จิปาถะสตูดิโอพี่สาครดีจ้า พี่ไพบูลย์คนหลังเขาฟิชชั่นจิปาถะสวัสดีนะคะ หัวใจสีแดงหนึ่งดวง แล้วก็พี่สิงห์สั่งป่าจิปาถะกินข้าวยังครับ หัวใจสีแดง3ดวงนะคะ จิปาถะสตูดิโอนะคะ ทานแล้วค่ะ คุณสิงห์นะคะยายจันชาแนลยกมือเยี่ยวๆมาทักทายนะคะ ยังอยู่กับเราบ้านนาชาแนลสวัสดีเจ้าบ้านขอบคุณค่ะ สวัสดีพี่บ้านนาชาแนลนะคะ แล้วก็ โอ้จำปาดง โจ้ โจ้เห็นว่าอ่านผิดอีกแล้วพี่สิงห์โอเปลี่ยนชื่อให้ตลอดเลย ถือเขาเจ้าเข็มกอกเลย โจ้ จำปาดง ทำคณิตใส่ชุดนางพยาบาลกับถุงมือคุณหมอครับ อะไรเนาะ <chuckles> น้องสมนึก ปีหน้าน้องกลับบ้านเดี๋ยวจะไปยามเด้อพี่โอ จ้า ยินดีจ้า <chuckles> สิงห์สั่งป่าหัวใจกอดๆน้องสมนึกเบาดอนหลักสไตล์เผาปลาข้างหนอง แล้วก็เปิดเพลงด้วยนะบรรยากาศมากเลย แล้วก็กางเต็นท์ ย่างปลาอย่างเงี้ยบาร์บีคิวเนาะน้องสมนึกเนาะ <chuckles> ยินดีจ้า หัวใจพลังบวกจากน้องสมนึกนะคะ จิปาถะเพิ่งลงไลฟ์ค่ะ ลงทานข้าวค่ะ คุณสิงห์นะคะยายจันชาแนลมารับ แม่จันนำเด้อ แม่จันจะมาเองหรือโอไปรับเลยเหรอ <chuckles> แม่จันจะมาคนเดียวบอก <chuckles> อ๋อหมายถึงว่าน้องสมนึกมาเนาะ โอ้ยเดี๋ยวน้องสมนึกก็แวะมารับแล้วก็มาหาโอเลย พี่สาคร จ้า น้องนัดหัวใจกอดๆนะคะ มืดแล้ว ขอเลทสักประมาณ 3-4 นาทีนะคะ ตอนนี้ก็ ถึงเวลาแล้ว แต่ว่าต้องขอเลทเผื่อเวลาไว้สักหน่อยนะคะเพื่อนๆ ทุกวันนี้พี่เลยกลายเป็นมด คอยเฝ้าทุกอย่างทุกที่ <chuckles> ไม่ใช่มดหรอก <chuckles> ทุกวันนี้พี่กลายเป็นมด คอยเฝ้าทุกอย่างทุกที่ <chuckles> ขอบคุณนะจ๊ะพี่สาครกำลังใจค่ะ เลิฟๆสู้ๆจ้ะ แล้วก็บ้านนาชาแนลหัวใจกอดๆมานะคะ เสียงจิ้งหรีดมาแล้วเลไลมาแล้ว อันนี้คือเสียงอย่างจักจั่นเหรอ โอ้แถวนี้มีแตนลามด้วยเด้ <chuckles> ยายจัน นั่งอยู่ดีๆก็เสียงดังห้าลังเทือมันมาตอดไหมปีกายเนี่ยโอมาอยู่ใหม่ๆขับรถมาจอดปุ๊บสันโอลงรถสันกัดตับมันว่ามันอหย่างเนาะ แตนลามแม่